วันนี้วินจะมาทำอะไรครับพาเก็บ ข้าวโพดอันนั้นไม่ได้อันนั้นยังไม่แก่อันนั้นยังไม่แก่ยังไม่มีเม็ด นี่ไงตัวนี้ไงตัวไงโอเคใช่ตัวที่วินหักนี่แหละ โอเค หักเลย หักมาใส่กะละมังหักดีๆวะลูก หักดีๆโอเค คันไหมทีนี้น่ะ
ไม่คันไม่คันไม่คันว้าย
ไม่คันไม่คันเว
ว้าย้
ย
แม่นี่สุกยัง
นี่ อันนี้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 อัน
แม่นี่สุกยัง
ยังนี่ตัวนี้ตัวนี้ มีเม็ดด้วยครับมีเม็ดแล้วนะครับเนี่ย
ว้าย แม่ต้นนี้สุกยัง
อันนี้มาหักตัวนี้
แม่ต้องนี้สุกยัง
นี่มาหักตัวนี้ก่อนมาหักตัวนี้ก่อน
แม่อันนี้สุก
มาหักตัวนี้ก่อน
อันนี้สุกยัง
น่าจะได้แล้วเดี๋ยวหักเลย เนี่ยอันนี้มันสุกแล้วนี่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 เห็นไหมมันแก่แล้วนี่
ฮะ
นี่มันสุกแล้วเนี่ย
ยังสวย
มันสุกแล้วเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย แก่ไปเลยแบบทีนี้ โอ้หักมา โอเค
แม่หักแล้วก็ดึงเหรอ
ว้ายมันสุกแล้วอ่ะมันสุกแล้วอ่ะมันต้มจะอร่อยไหม
แม่ครับหักแล้วก็ดึงเหรอ
ครับนี่เอาอันนี้ด้วย
วินยืดมือถึงอยู่
โอเคเอ้ยเดี๋ยว โอเค โอเค
หักแล้วก็ดึง
อือฮึไปต่อไปข้างในต่อ ไหนแม่พาดูเห็นข้างใน
แม่อันนี้
นี่ ไหน
ยังไม่สุกเลยตัวเลย
ตัวเล็กยังไม่นี่เดี๋ยวแม่ดูก่อนสิแม่ดูเม็ดมันก่อนฝักมันก่อนโหอันนี้ฝักใหญ่มาก
อันนี้ฝักใหญ่มาก
โอ้ดูสิ
เฮ้ยยังสวยอ่ะ
อ๋อยังสวยเลยมาหักมา โอเคเอาไปใส่ตะกร้า
ได้4 ลูกแล้ว
โอเค มา
แม่จะเอาเท่าไหร่ก็พออ่ะ
เอาเท่าไหร่เหรอเอากี่อันดี นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่อันใหญ่
6 ลูกไหม
6 ลูกเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยว เออน่าจะได้แล้วแหละเอามาหักมาหักมาเลย โอเคเอาไป
เดี๋ยววินลองเผาดูเดี๋ยว
มาผ่าดูดิ มันน่าได้มันแก่แล้วแหละเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ยดูสิมันแก่แล้วเนี่ย เปลือกข้างในมันเหลืองแล้วไปใส่ไปใส่ตะกร้าไป ใส่กะละมัง เอาไปต้ม
1 2 3 4
ไม่ต้องไปนับลูกไม่ต้องไปนับมา หักต่อแล้ว แม่ไม่ได้รดน้ำมันนี่นี่มัน
แม่ครับพ่อผิงได้ไหมอีก2 ลูก
เนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยนี่มันสุกแล้วเนี่ย
แม่ครับเอาอีกได้ไหมอีก2
ครับ
ลูก
ได้เอามา ไม่ใช่อันนี้สิลูก เอออันนั้นหักมาแล้วก็เอามา
อันนี้สุกจัง
สุกแล้วเอามาหักกว่ากองไว้ตรงนี้ก่อนหักแล้วกองไว้ก่อน เออตรงนั้นแหละหักอีกลูกนึง
แม่ครับ
ครับ
อันนี้มันกันเชื้อโรคไหมกระโพดอ่ะ
โอ้ยไม่
อย่าต้นนี้อ่ะ
โอ้ยไม่กันอ่ะดึงมา โอ้ยหักเลย อู้บิดสิ บิดมันสิลูกเออนี่เอ้า มา อู้มันสุกหมดแล้วเนี่ยมันสุกหมดแล้วเนี่ยดูสิมีแต่ฝักใหญ่ๆเลย
ยายเก็บกระโพด
ไหนยาย ฮะ ไหนยายยายมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วไปแป๊บเดียว
อ๋อยายแป๊บไปแป๊บเดียว มันเหลืองนี่มันสุกหมดแล้วเนี่ย
แม่ครับ
ครับ
อยากเก็บอันนี้อ่ะ
เก็บอ่ะ
มันสุกเย็นแล้ว
หมุนหมุนหมุน เออ หมุน บิดมัน เออ นั่นแหละ หมุนมันอีก
แม่ถือไม้ประทัดให้หน่อย
เออ เอามาทำไมก็ไม่รู้ใบมันทัดเนี่ย โอเค ไป หักไอ้ตัวนี้ไปพร้อมเลยไหมลูกนี่โอ้ยนี่มันใหญ่จังเลยเนี่ย ฝักยังใหญ่เลย
แม่มาสุกยัง
เหลือไอ้นี่แล้ว แก่แล้วได้แล้ว
แม่คะ
เอามาแม่ถือไว้ให้ ข้าวโพด ข้าวโพด อุ๊บหมุนหมุน หมุนหมุน หมุน โอเค โอเค โอ้โห ไหนโชว์ดูสิไหนโชว์ดูสิ โอ้โห ใครเก็บเนี่ย
วิน
ใครปลูก
ตา
ตา <laughs> เอาไป ป้าไปต้มมันก่อน วันนี้แค่นี้ก่อน ไหน
เองไม่หนัก
ครับ โอ้ถือเองด้วย ไป
แม่ไม่ต้องทำงาน
โอ้โชว์ดีๆ
จรวด
<laughs> จะโหลดข้าวโพดเหรอ
ใช่
<laughs> นี่นะที่กวินเก็บมาเมื่อกี้ โอเค ผลผลิตของคุณตาออส โอ้ยมานี่แม่หักให้ เดี๋ยวมานี่แม่หักให้อย่าทำอย่างนั้น มันคัน เอาแม่ช่วยแม่ช่วย
แม่ดึง
ไม่อย่าเดี๋ยวมันบาดมือ ไม่ดึงอย่างนั้น เดี๋ยวมันบาดมือ ไม่ดึงอย่างนั้น ไม่ดึง มานี่แม่จะหักให้ ปล่อย ไหน
จรวด
<laughs> จรวดแค่นี้ก่อนนะครับ
จรวด รอบอกเลย
เดี๋ยวหักข้าวโพด ต้อง